จุงกะเอาแมงบางบนกรุ๊ปเนี่ยครับผมสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีคนไทยที่อยู่ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับผมสวัสดีเพื่อนบ้าน พม่าลาวกัมพูชาเวียดนาม ไทยเอญี่ปุ่นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ นะครับอินเดียอินโดนีเซียเอาให้หมด <laughs> วันนี้มาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกนะครับผมวันนี้พามา หาผึ้งหลวงนะครับผมก็มีดอกทองอุไรขึ้น เต็มทางเลยใกล้ๆหมู่บ้านผมเนี่ยเลยหมู่บ้านผมไปนิดนึง ก็ขี่มาดูไม่เจอเลยพี่น้อง ไม่มีผึ้งหลวงมากินเกสรเลยไม่มีสักตัวเลยมิ้มก็ไม่มีนะครับผมก็เลยขี่รถกลับมาจะไปดูไอ้มิ้มที่เคยเจอ เมื่อวันสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก่อนนู่นนะ เคยเจอไว้ตอนนั้นยังกำลังทำรังอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นรังแล้วแหละเพราะว่าสิบวันเขาก็ทำตีได้แล้ว เดี๋ยวเลยแวะมาดูตรงนี้ก่อนครับตรงนี้คือมาดูทีไรได้ทุกทีแต่ว่ามันจะรกหน่อยพี่น้องรกมากรกสุดๆแต่แล้วก็มาเจอบนต้นมะขามต้นนี้เคยได้ไปแล้วรังก่อนค่อนข้างสวยหัวน้ำใหญ่แต่มาคราวนี้ใหญ่มากแต่ไม่รู้ว่าหัวน้ำดีแค่ไหนครับเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดได้ประมาณสามวันสี่วันนะครับก่อนหน้านี้ก็ตกหนักนะครับผมแต่คิดว่าน้ำเขาเริ่มน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วแหละนะฮะมาดูกันว่าน้ำจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวจะเอาให้ดูครับคุณรังมันใหญ่ ใหญ่อะเออโอเคใครเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้คลิปนี้ไม่ได้พาไปดูเบ็ดนะพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานผมพักผ่อน พักผ่อนหนึ่งวันก็ไม่ไหวพี่น้องเหนื่อยมาก พักผ่อนแล้วก็ว่าจะออกไปจับเขียดก็ไม่ไหวแล้วเออไหนๆก็พักฟื้นก็พักฟื้นได้เต็มที่เลยครับวันนี้พอมีแรงก็เลยมาหาดูผึ้งนะครับเดี๋ยวเย็นนี้จะไปจับเขียดแล้วก็จะใส่เบ็ดด้วยนะครับผมก็ใครที่ชอบ คลิปสไตล์ผจญภัยหาอยู่หากินแบบ ธรรมชาตินะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับเดี๋ยวให้ดูครับผม ใหญ่จริงๆนี่ครับผมก็พยายามทำ เสียงให้เบานะพี่น้อง เพราะว่ารังเขาใหญ่ ถ้าสะเทือนนิดนึงนี่เรียบร้อยวิ่ง วิ่งยาก ดูสิ จะวิ่งแบบไหนมีแต่ป่าครับ ผมลุยป่ามาต้น ต้นก่อนรังก่อนได้อยู่ตรงนี้เห็นไหมจะมีกาบมะพร้าวครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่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 ตรงที่ไม้เนี่ยคือมันมืดนะเป็นกาบมะพร้าวนะพี่น้อง นี่ส่วนรังอยู่นี่ ในอยู่ในจุดอับแสงครับโอเค ขออนุญาตตั้งกล้องครับผม บอกว่าผม ทำครบไปแล้วครับนี่ต่อไม้ ขึ้นไปแล้วก็ อีกอันนึงเอาไว้ขึ้นไปตีข้างบนครับผม อันนี้เป็นตัวจุดเพื่อให้ เขา หยุดความดุนะครับเพราะว่าเกิดขึ้นไปสะเทือนนี่คือเข้ามาแน่นอน อันนี้เป็นตัวจุดเพื่อให้เขารวมตัวกันไม่ดุแล้วนะครับถ้าโดนอันนี้นะแต่ไม่ได้ความจะไม่โดนต่อยนะพี่น้อง มีบ้านผมดุอยู่แล้วอันนี้คือกัน กันรังแตกนะครับ เอาควันไปใส่ก่อน ส่วนของจริงขึ้นไปอันนี้ครับค่อนข้างจะตียากอยู่เพราะว่า มันเป็นกิ่งอ่อนอยู่กิ่งที่ออกไปแต่โชคดีที่ว่าเป็นกิ่งมะขามครับ แล้วก็ค่อยกระดึบเอานะครับผมเดี๋ยวขอหามุมตั้งกล้องก่อน อาจภาพอาจจะไม่ค่อยชัดครับ ขออภัยนะผมขอเวลาเซตกล้องแป๊บหนึ่งครับ มองมุมนี้คือโคตรหนาเลยพี่น้องโคตรใหญ่เลย ใหญ่บึ้มครับเดี๋ยวไปลุ้นกันหุ่นหวานกัน เอ่อ ตั้งตรงไหนดีเดี๋ยวหาหามุมแป๊บนึงครับ โอเคครับผม มุมนี้ ใกล้เคียงที่สุดครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนครับผม ขอลงพันก่อนขึ้นไปแป๊บนึงครับ รังใหญ่มากพี่น้อง ลุย โอ้โหโดนกัดโดนกัด ตัดนะครับตัดตรงนี้เอาครับ โอ้ ร่วงเลยครับผม ร่วงแล้วเข้าไปไม่ถึง รังร่วงลงมาครับ โอ้รังแก่แล้วพี่น้อง เห็นตรงขอบนิดนึงผมนึกว่านึกว่าอันนี้นะ นึกว่าปิดตาพี่น้องดูเบาแหวงเลย เฮ้ย แกจัดเลยครับผม สุดยอดเลยครับ แกจัดเลย โอเค โอเคครับผมคลิปก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปหาเดินดูอีกเผื่อเจอครับ โอ้แต่รังนี้ฟาวไม่รู้นะแต่ว่าแต่ว่ามีน้ำหวานอยู่นะเดี๋ยวลองกินน้ำหวานดูครับ เดี๋ยวกินน้ำหวานนิดนึงเดี๋ยวก็จะปล่อยแล้วครับ เอาแขวนไว้ก็กิ่ง อืม เปรี้ยวหวานครับ ควันอย่าให้ห่างตัวนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะอ่อนนิดนึง เขากำลังจะฟักครับ หลังโคตรใหญ่เลยหลังต่อไปนี่เขาจะทำดินหูหวานต้องใหญ่มากแน่ๆครับ พอฟักเต็มที่แล้วโอเค วางไว้ครับ รังที่สองมาแล้วครับผม ขี่รถมาจอดปุ๊บเจอเลยพี่น้องอยู่บนต้นไม้ แล้วเดินไปดูรังอื่นก็เจออีกแต่ว่ารังนิดเดียวแต่หัวหวานใหญ่มากเพียงแต่ว่าอยู่บนต้นรังเหมือนนี่แหละแต่ว่าอยู่ปลายกิ่งแล้วสูงแล้วปีนยากพี่น้องนั่นคือปล่อยเข้าไป อันนี้รังไม่ใหญ่เท่ารังแรกนะครับแต่ว่า ไม่รู้น้ำหวานกันว่าจะมีไหมนะครับผม ทำครบเสร็จแล้ว นะครับไป เราไป ลุยเลยดีกว่า เอารังไปให้คุณยายย่างกินแล้วกัน รังขาดเรียบร้อยครับผม นี่ มันน้ำหวานใหญ่มาก แต่น้ำหวานไม่มีมีเอ้ยไม่ใช่ไม่มีมีมีน้อยครับผม มีไม่ถึงครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวนี่ขอกินอีก สุดจัดสุดจัด อืม อร่อยมาก อืม ควันไม่ดับนะครับ ถ้ายังไม่ออกจากพื้นที่ อย่าเพิ่งดับควันนะครับ อืม มีเยอะนะน้ำหวานอ่ะอืม นึกว่าไม่ค่อยมีครับ อุ้ย อร่อย เฮ้ นี่เดี๋ยวเอาไปให้คุณยาย เขาจะเอาไปตำ ไปย่างและตำน้ำพริกครับ อีกรังนึงที่ผมเจอไว้ผมตัดสินใจว่าไม่ไปเอาดีกว่า น้ำหวานยังไม่เต็มนะอันนี้เพิ่งเริ่มใส่ ใส่น้ำหวานเหมือนเดิมนะครับถ้าฝนไม่ตกอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์น้ำหวานน่าจะเต็มแล้ว ครับผมช่วงนี้ก็ ปล่อยไปก่อนดีกว่ารังที่เคยเจอไว้ตรงนู้นอีกฝั่งนึงนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่กว่านี้อยู่น้ำหวานน่าจะโอเคแล้วถ้าเกิดอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะเพราะว่าฝนเพิ่งตกหนักไปประมาณ สามสี่วันที่ผ่านมาแต่ตอนนี้ก็เริ่มแล้งอีกแล้วนะครับ บ้านผมนี่ต้องรอมีพายุนะถึงจะถึงจะตก ที่อื่นนี่คือก็ไม่ต้องพายุถึงหน้าเวลาฝนตกก็ตกเลยที่บ้านผมไม่ตกไม่รู้เป็นไร น้ำก็ไม่ค่อยมีเลยครับผมโอเค ไปเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเพจหมอผจญภัยที่บ้านนอกด้วยนะครับผม จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมใคร เห็นก็มาดูก็รบกวน เอ่อเข้ามาคอมเมนต์เอ้ยเข้ามากดลิงก์ ไปถูกใจเพจให้หน่อยก็สามารถเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ครับผม อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปผมครับ